ก็ไปได้หนูมา2ตัวนะทุกคนตัวแบบใหญ่ๆเลย เดี๋ยวจะมาแบบผัดเผ็ดแบบบ้านๆ ก็ผัดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะนี่ ราดข้าวมาพร้อมเลย ก็จะมีลูกโดดด้วย แล้วก็ มีต้มไก่บ้านอีก1ถ้วยนะทุกคน ลองเอาสูตรนี้ไปผัดกินกันดูได้นะทุกคน สวัสดีครับผมอยู่กับผมนะครับจ้ำจอจ้ำเจี๊ยวจ๊าววันนี้นะทุกคน เดี๋ยวจะพามาทำกับข้าวเมนูเด็ดๆกินนะครับนี่ ก็ไปได้หนูมา2ตัวนะทุกคนตัวแบบใหญ่ๆเลย เดี๋ยวจะมาแบบผัดเผ็ดแบบบ้านๆโอเคเดี๋ยวเราพาไปดูวิธีทำกันว่าทำยังไงใส่อะไรยังไงบ้างนะครับผมไป นี่ก็จะเป็น หนูนะครับผมที่เรา ซื้อมานะผมบอกไว้ก่อนเป็นหนูที่ซื้อมาไม่ใช่หนูดักนะ นี่ก็จะตัดหัวออกไปแล้วนะมี2ตัวใหญ่ๆเลย2ตัวก็ประมาณ ราวๆครึ่งโลนะทุกคน ก็เดี๋ยวก่อนอื่นเลยอ่ะผมจะสับนะครับเอาหนูทั้ง2ตัวเนี้ยสับให้ละเอียดเลยนะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยเอาไปผัดนะครับพริกแกงก็ ปกตินะครับผมข่าตะไคร้ ผิวมะกรูด อะไรพวกนี้แล้วก็ที่จะเพิ่มมาก็คือนี่ เป็นเครื่องเทศอย่างดีนะครับผม ซึ่ง ทำกับข้าวพวกอาหารป่าพวกอะไรเนี่ยผมจะชอบใส่นะมันหอมนะทุกคนผมก็จะใส่แบบนี้ไป2ห่อ นะครับโอเคเดี๋ยว จะสับหนูให้ละเอียดก่อนเนาะ ก็ แยกตับ จะแยกตับไว้นะ
เช้า
ตับจะไม่สับรวม
โอ้กินได้เออ
นี่จะเป็นพวกตับ
อืม
ก็จะสับประมาณนี้นะทุกคนสับแบบให้ละเอียดยิบเลยนะครับผม ที่บ้านผมจะสับแบบละเอียดเลยนะทุกคนก็คือกระดูกอะไรสับรวมทั้งหมด แล้วก็แบบสับละเอียดละเอียดแบบละเอียดยิบเลยอะนะครับ นี่ก็จะ สับละเอียดประมาณนี้เลยนะทุกคนคือแบบ ละเอียดเลยอะ 2ตัวก็จะได้ประมาณนี้นะ จานพูนๆนี่ และนี่ก็คือหน้าตาพริกแกงนะครับ ก็จะเป็นพริกแกงบ้านๆทั่วไปเลยนะ เพิ่มเติมแค่ใส่เครื่องเทศลงไปนะครับ แค่นั้นเอง และนี่ก็หน่อไม้ดองหนูที่เราสับไว้นะครับ แล้วนี่ก็จะเป็นผงปรุงรสเนาะ รสดีกับ ชูรสแล้วก็น้ำปลา น้ำมันก็เอาไว้ผัดพริกแกงนะทุกคน เดี๋ยวเราเริ่มทำกันเลยดีกว่า ก่อนอื่นก็เริ่มเทน้ำมันกันเลยนะทุกคน ก็เทน้ำมันแค่พอประมาณนะ ไม่ต้องเยอะมาก หลังจากเราใส่พริกแกงลงในกระทะให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็เริ่มผัดกันเลยนะครับ พริกแกงนี่ก็จะผัดจนกว่าจะมีกลิ่นหอมนะครับ เอาแค่หอมพอนะ ไม่ต้องเอาไหม้ <laughs> ก็จะผัดไปเรื่อยๆจนหอมนะครับ เพราะว่าไฟมัน ก็อยู่กลางๆนะ ไฟไม่แรง เป็นไฟเตาถ่าน พอเรา ผัดพริกแกงได้ที่แล้วนะ เราก็จะใส่หนูที่เราสับ ลงไปเลยนะทุกคน ก็จะใส่ลงไปหมดเลย แล้วก็ ค่อยๆผัดให้พริกแกงนะครับ มันเข้ากับเนื้อหนู พอผัดจนได้ที่แล้วก็ เติม หน่อไม้ดองลงไปเลยนะทุกคน แต่ผมว่าเนี่ยผมใส่น้ำมันเยอะไปหน่อยนะ เพราะว่า มันต้องใส่น้อยกว่านี้หน่อย เพราะน้ำมัน ที่ตัวหนูอ่ะ มันจากตัวหนูอ่ะ มันก็ออกด้วยนะ มันก็เลยกลายเป็น แย่ๆไปหน่อยนะทุกคน ผมชอบกินแบบ ผัดแบบแห้งๆเลยนะทุกคน แห้งๆเลยอ่ะ อันนี้น่าจะผิดสูตรไปหน่อย <laughs> แต่ก็โอเค ก็กินได้นะครับ ไม่ใช่ว่ามันจะเละจะแยะจนเกินไปนะครับ หลังจากปรุงเสร็จแล้วนะครับ ก็ ใส่ใบกะเพราเลยนะครับผม เพิ่มความหอมอีก ก็ เครื่องปรุงผมก็จะปรุงไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้ว ก็ใส่กะเพราไป แล้วก็หอมๆหน่อยนะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราไปตักราดข้าวแล้วก็ไปลองชิมกันเลยดีกว่าว่ามันจะเด็ดขนาดไหนนะทุกคน ก็ผัดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ นี่ ราดข้าวมาพร้อมเลย ก็จะมีลูกโดดด้วย แล้วก็ มีต้มไก่บ้านอีกหนึ่งถ้วยนะทุกคน เดี๋ยวเราจะมา กินกันเลยนะครับผม ก็ จะประมาณนี้นะ ผัดหนูแบบบ้านๆ หอม จริงๆอ่ะ มันใส่หน่อไม้ดองก็ได้นะหรือว่าจะใส่ เป็นมะเขือพวงก็ได้นะครับอร่อย อร่อยทั้งคู่ ลูกโดด หนูตัวมันใหญ่นะครับผมทุกคนเลยต้องสับละเอียดหน่อยเพื่อที่จะให้แบบ กระดูกมันไม่แข็งเวลาเคี้ยวโดนกระดูกเคี้ยวโดนอะไรเงี้ยมันจะแบบ ไม่ตำฟันตำอะไรเนาะ ก็ อร่อยเลยอะ นี่ต้มไก่ต้มไก่ อ่ะ ลองเอาสูตรนี้ไปผัดกินกันดูได้นะทุกคน สุดยอด ผัดเผ็ดหนูแบบบ้านๆ ต้มไก่แบบบ้านๆ สีสันอาจจะไม่เหมือนที่อื่นนะ เพราะแบบ อันนี้บ้านแท้ๆเลยนะ กลิ่นหอมเครื่องเทศ หอมหนู ยอด ใครที่ยังไม่กินก็ไป ตักข้าวมากินด้วยกันนะทุกคน สดน้ำต้มแล้วคล่องคอ อันนี้เป็น พริกกะเหรี่ยงนะทุกคน เม็ดมันจะป้อมๆขาวๆ หนูมันเยอะไงมันหอม จุกจุกทุกคน อิ่ม นั่นเลย คือผมตักข้าวมาเยอะมากเลยนะทุกคน ก็ เดี๋ยว คลิปมันจะยาวเกินเนาะก็ ผัดเผ็ดหนูนะครับบ้านๆพร้อมวิธีทำ ก็ ผัดเผ็ดหนูนะครับวันนี้ ก็อร่อยแซ่บ <laughs> ผัดแบบบ้านๆนะทุกคน ก็ตาม สูตรบ้านใครบ้านมันเนาะ อาจจะ คล้ายคลึงกันแต่อาจจะหน้าตาอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ แต่อร่อยนะครับ ยอด ก็ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะประมาณนี้ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม อยากให้ผมทำคลิปอะไรก็ แนะนำคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ เดี๋ยวขอไปจัดการให้หมดก่อนถ้ากินหมดอ่ะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับผมโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าคลิปวิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ